สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถในตำนานนะ รถ Yamaha Spark R คือรถรุ่นนี้สมัยก่อนนี้นะ คือมันเป็นรุ่นที่แบบโอ้โห น่าใช้มากนะฮะ เครื่องแล้วก็ตัวรถเนี่ยหนักเวลาขี่ไปขี่ผ่านสิบล้อเนี่ยโอ้โห นิ่งกริบเลยเพื่อนๆ นะฮะ ด้วยความที่รถมันมีน้ำหนักนะ แล้วเวลาเราขี่ต้านลมต้านอะไรมันก็จะมีความนิ่งขี่ง่ายด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้ทนมากๆครับ ทนแบบโคตรทนเลยแหละนะ ยิ่งเป็นคนที่ดูแลรักษารถอยู่ตลอดเนี่ย ไม่ใช่คนที่ขี่แล้วไม่ดูแลรักษานะ คนที่ดูแลรักษาน้ำมันเครื่องอยู่ตลอด โอ้โห บอกเลยโคตรทนนะ ใช้มาเนี่ย สิบ สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีเนี่ย ได้อย่างสบายเลย นะ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้นะฮะ ก็ใช้งานมา โอ้โห สุดยอดฮะ แล้วเป็นรถที่ขี่คนเดียวด้วยนะ นะ มันเลยทนนะฮะ ไม่มีคนอื่นขี่ด้วย ไม่ใช่รถ สาธารณะนะ แต่ก็ใช้ด้วยกับ ครอบครัวนะฮะ ก็ถือว่าโคตรทนนะ โคตรทน แต่มันจะมีรถรุ่นนี้นะ จะมี อ่า อาการประจำตัวของมันก็คือ หนึ่ง ชุดคลัตช์นะ ชุดวันเวคลัตช์เนี่ย มันชอบสึกนะฮะ นะ ชอบสึก เวลาเราสตาร์ทเนี่ย มันจะมีการวืดนะ อาการที่สองก็คือ รถเนี่ย มันกินหัวเทียน กินหัวเทียนในที่นี้หมายถึงหัวเทียนดำนะ รถหัวเทียนดำแล้วมันกินหัวเทียน อันนี้คือสองอาการหลักๆที่เจอ นะฮะ สำหรับรถรุ่นนี้ ส่วนอาการอื่นๆไม่ค่อยเจอนะฮะ ไม่ค่อยเจอ เครื่องเนี่ยเงียบกริบครับเพื่อนๆ เครื่องทนแล้วก็เงียบกริบมากๆนะ อาการที่ ปัญหาโรคประจำตัวของมัน สองอาการหลักๆนี้ก็แก้ไขได้ครับเพื่อนๆ เพียงแค่เปลี่ยน ตัวชุดลูกปืนวันเวย์ใหม่ แล้วก็ชุดชามคลัตช์ใหม่แค่นี้มันก็หายแล้ว ส่วนไอ้ตัวนั้น กิน กินน้ำ กินหัวเทียน หัวเทียนดำน่ะ ก็แก้ไขที่คาบูแล้วก็ก๊อกน้ำมันแค่นั้นเองครับเพื่อนๆ ก็คือที่เหลือแทบจะไม่ ไม่มีอะไรจุกจิกเลยรุ่นนี้นะ ก็ใช้ทนมากๆนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้ทนแนะนำนะฮะ ใครที่กำลังหารถใช้อยู่ เครื่องทนเงียบ เครื่องทนเงียบ แล้วก็ ขี่ไกลๆได้สบาย ขี่ต้านกับลมสิบล้อเนี่ย โอ้โห ได้สบายนิ่งกิ๊บครับ แนะนำเลย ถ้าหากใครไปหาซื้อมานะ มือสองมาก็เอาไป เอ่อ บิวใหม่นะ บิวใหม่เต็มระบบเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยใช้ยาวๆฮะ ใช้ยาวๆ แต่ถ้าถ้าหากคนที่ขี่แล้วไม่ดูแลน้ำมันเครื่องเนี่ย โอ้ ยังไงก็ไม่ทนนะฮะ ขี่ควายควายก็ตายนะเพื่อนๆ แต่ถ้าหากใครดูแลรักษาแล้วเนี่ย รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำครับ สวัสดีครับ